ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาดูแกะไข่ kinderjoy ปี 2023 นี้ มาดูว่าจะได้อะไร ตอนนี้ราคานี่อัปเกรดขึ้นมานะ เมื่อก่อนซื้อประมาณตกลูกละ 32 33 บาท ปัจจุบันนี้ 39 บาท โอ้โห ขึ้นมาโหดมาก ยุคอะไรนะ ข้าวยากหมากแพง แพงจริง ไม่เว้นแม้กระทั่ง kinderjoy อ๋อ ได้อะไรเนี่ย ว้าว คืออะไร ลูกข่างเหรอ ถ้าให้เดาลูกข่างเลย มาดูคู่มือ หลบไปก่อน ประมาณนี้ลูกข่างจริงด้วย อันนี้ก็มันให้ดาวน์โหลดแอปเหรอ คงไม่อะลูกคางนะ จริงๆ ได้มา3สี สีส้ม สีน้ำเงิน และขาว แต่มันหมุนยากให้รู้สึก แกนมันสั้น หมุนไม่ค่อยได้ หรือมือแอดมินใหญ่เหรอ นิ้วผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเป็นเด็กอาจจะหมุนง่าย ง่ายไหมไม่รู้ แต่รู้สึกว่าแอดอะยาก หมุนไม่ได้เลย ไปไม่เป็นแล้ว <laughs> อ่ะ กว่าจะได้ โอ้โห ได้อันเดียว หมุนยาก พอ <laughs> นะ อีกสักรอบ ได้แค่นี้แหละ ถ้าแกนยาวกว่านี้น่าจะดีเนาะ อ่ะ นี่แต่เขามีลูกเล่นอันนี้ อันนี้ work กว่า เป็นตัวต่อ ถ้าสมมุติได้ซ้ำมาอีก3ก็ต่อยาวขึ้นมาอีก อันนี้เข้าท่า แอดก็พยายามหมุน ไม่ได้หรอก แกนสั้น ทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่าไหม 39 บาท แต่แอดว่ามันไม่